เราเห็นการเติบโตและความเปลี่ยนแปลงของเบิ้ลแน่นอนมันมีความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับ ครับ
มาก
แล้วเขาเปลี่ยนนี่เขาเปลี่ยนสุดนะเหวี่ยงซ้ายสุดมาเป็นขวาสุดได้วันนี้เรารู้สึกว่าเรานิ่งแค่ไหนกับความเป็นเบิ้ลปทุมราชที่ปลอดภัยจากด้านที่เราเคยใช้ชีวิตเสี่ยงเสี่ยงสารพัด
ค่ะ
ไอ้เบิ้ลคนนั้นเป็นคนที่ผมชอบอย่างนี้คือการลุยไม่มีคำพูดว่าจะถอยจะไม่เอา
สู้สุด
สู้สุดใจผมชอบของใจเด็กคนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อใจว่าผม ไม่กลับไปเป็นแบบเดิมแต่ถามว่านิ่งไหมในวงการบันเทิงไม่มีคำว่าเต็มหรือว่า นิ่งพอที่จะหยุดแล้วก็เก่งกว่าคนอื่นๆเวลาเจอคนที่สอนผมผมรู้สึกว่าผมได้ปรับปรุงพฤติกรรมตัวเองต่อผู้คนที่บอกได้เสมอทุกวันทุกวินาที ผมไม่เคยอยากจะเป็นเด็กที่พอดีแล้วนิ่งแล้ว หรือเก่งแล้วไม่ไม่เก่งเวลามีคนชมผมว่าเป็นศิลปินที่เก่งมากผมรู้สึกว่าดีเพราะผมไม่เคยได้เห็นตัวเองเลย ผมไม่สามารถชมตัวเองเลยเพราะผมไม่รู้ว่าผมเก่งแบบไหนแต่เวลาเขาบอกผมก็จะโอเคมา มันรู้สึกหิวใจดีใครที่ติมาผมก็เอามาปรับปรุงแต่ถ้าใครดูถูกผมก็บล็อกเฟซไม่สนใจ
ค่ะ <laughs> เออบางทีเป็นวิธีการใช้โซเชียลมันอาจจะง่ายแค่นี้ก็ได้นะ
เออจริงๆก็ง่ายดีเออใครไม่ใครที่เป็น
เออ
toxic สำหรับชีวิตก็
ก็ไม่ต้องไปอะไรอย่างนี้
ไม่
ก็แค่นั้น
มาก
ซีเรียสนะ
เองอ่า
ถ้าติมาก็เอามาพัฒนาต่อ
ๆ ค่ะค่ะ
ถ้าชมมาก็เอามาเป็นแรงบันดาลใจ
เบิ้ลยังเป็นคนที่บอกเสมอว่าวันที่เบิ้ลเติบโตมาได้ถึงวันนี้ พลังสำคัญที่สุดคือครอบครัว
ครอบครัวครับเพราะผมรู้สึกว่าเวลาที่ผมเจ็บป่วยหรือว่าเหนื่อยกับงานเจอวิกฤตที่ไม่ดีผมรู้สึกว่าเวลาที่เราทำทำบุญกับครอบครัวมาหรือช่วยเหลือผู้คนมาก่อนเราตกไม่ถึงพื้น
อืม
เราไม่เคยเจ็บตัว เราจะมีสิ่งดีๆเข้ามาช้อนเราไว้ตลอด
อืม
พ่อแม่เป็นคนที่ทำผมรู้สึกว่าผมไม่อยาก มีอะไรไปมากกว่านี้ นอกจากรักษาสิ่งที่เจอและได้มันมาแล้วให้ดีที่สุดให้มันสมบูรณ์ผมก็บอกแม่กับพ่อว่าผมจะเป็นคนที่รวยที่สุดในแบบของตัวเองรวยแบบไหนอ่ะสิบบาทก็คือรวยแม่ก็แค่ไม่มีหนี้สินเสมอตัวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่เป็นความสุขได้แบ่งปัน
อืม
และกลับบ้านไปได้เห็นสิ่งที่สร้างไว้ได้ช่วยเหลือผู้คนที่เติบโตในสิ่งรอบข้างที่เราเห็น ลูกหลานได้มีอยู่มีกินเพราะที่ผ่านมาวันนี้ผมต้องการเป็นเบิ้ลปทุมราชผมมีความฝันผมทำเพื่อตัวเองมาตลอด แต่พอเราอายุจะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดจะสามสิบเรามองกลับไปข้างหลังถึงเวลาทำเพื่อคนอื่นบ้างแล้วทั้ง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งนักดนตรีสอนให้ทุกคนทำมาหาเงินไม่ป้อนปลาใส่ปากแต่สอนวิธีหาปลาสอนให้เขามีชีวิตที่มั่นคงการที่ต้องมีความสุขเหมือนอยากทำเพื่อคนอื่นมากขึ้น
ใครจะเชื่อเนาะจากคนที่ ถือสปาต้าแล้วก็
นี่นี่ตอนต้น
ใช่
มองหน้า
รายการกับตอนท้ายรายการคนละคนนะ
ต่างกันมาก
ใช่นี่คือคนละคนเลยอ่ะกับกับคือถ้าตัดมาแล้วเอาตัดเสียงนะแล้วแบบ
ค่ะ
ฮะ
มันต้องเป็นคนละคนกันแน่ๆ
ก็หนังไงเป็นหนังไงมันทำแบบหนังไงมันต้องเล่า
<laughs>
story แบบ
อ๋อเป็นการ
แล้ว
จริงๆผมถึง
ตั้งใจ
ก็จบ
บอกว่าชีวิตเขาเหมือนหนังเลยนะ
เหมือนหนังใช่
ใช่ใช่
โหเหมือน
ค่ะ
สร้างหนัง
หนัง
เพียงแต่ว่าหนังเรื่องนี้จริงๆนะจะพูดว่ายังไม่ถึงกลางเรื่องเลยนะ
ได้เลย
อืม
ใช่ไหม
อืมค่ะ
แล้วเขาบอกว่าจนวันนี้อายุยี่สิบเจ็ดแล้วโธ่
ยี่สิบเจ็ดเอง
แค่ นั้นเองถึงบอกว่า
ถ้าเทียบกับพี่อันนะ
พี่ฉอดกล้าเนาะ
ก็พี่อาจเป็นคนเดียวแหละที่ฉันกล้า
เพราะว่า โลกก็ไม่ได้สอนให้เรารู้สึกว่าต้องอิงกับชีวิตตลอดหรอกครับเพราะว่าคนเราพอสุดท้ายแล้วก็เหลือเพียงสังขาร
อืม
แต่ถามว่าให้ให้เลือกอะไรระหว่าง ตายไปไม่มีอะไรกับตายไปยังพอมีก็อยากตายไปแล้วยังพอมี
เลยเนอะเนอะ
เพราะผมจะบอกคนในบ้านเสมอว่าอย่าใช้คำเดิมว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้
ค่ะ
เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ให้ใช้คำว่าถึงเงินจะซื้อความสุขไม่ได้แต่มีเงินเมื่อไหร่ความทุกข์น้อยลง
อ่า
เพราะฉะนั้นให้คิดแบบนี้แค่ไม่เอาเปรียบผู้อื่นแล้วก็ ไม่ไม่รู้จักไม่ไม่ไม่เหนื่อยที่จะแบ่งปัน
ค่ะ
ไม่เหนื่อยที่จะตอบแทนคนที่เคยช่วยเหลือเราก็พอ